จำกันได้ไหม เด็กชายอายุ 10 ขวบที่อ้วนที่สุดในโลก สภาพล่าสุดตอนนี้ หลังต่อสู้มา 3 ปี ตอนนี้เปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ ถ้าหากยังจำกันได้ เราเคยเสนอข่าวเรื่องราวของหนูน้อยวัย 10 ขวบ Arya Permana ชาวอินโดนีเซีย จากจังหวัดชวาตะวันตก ผู้ครอบครองสถิติอ้วนที่สุดในโลก ด้วยน้ำหนักกว่า 192 กิโลกรัม ซึ่งตอนนี้หนูน้อย Arya อายุได้ 13 ปี เขาได้รับการผ่าตัดโรคอ้วน นำมาซึ่งทำให้น้ำหนักต่ำลงเหลือ 85 กิโลกรัม โดยพ่อกับแม่ของ Arya ได้เอ่ยถึงต้นเหตุโรคอ้วนของ Arya ว่า ย้อนกลับไปเมื่อเขาอายุได้ 5 ขวบ รวมทั้งเริ่มโตขึ้น ตอนนั้นเองเขาอยากรับประทานอะไรที่ต้องการ หรือว่าดื่มอะไร ผมก็หามาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งทำให้การควบคุมอาหารในการบริโภคของลูกชายคนนี้ได้เปลี่ยนแปลงไป จนถึงทำให้ Arya ดำรงตำแหน่งผู้ที่อ้วนที่สุดในโลก รวมทั้งทำให้เกิดผลเสีย และไม่ดีต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก และนั่นทำให้การควบคุมการบริโภคการกินของลูกชายได้เปลี่ยนแปลงไปแบบยากไร้ Arya เปลี่ยนเป็นเด็กที่อ้วนที่สุดในโลก ซึ่งมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมหาศาล Arya ได้ถูกบังคับให้อาบน้ำในสระว่ายน้ำที่โล่งแจ้ง เพราะเหตุว่าตัวของเขาใหญ่เกินกว่าจะอาบน้ำในห้องสุขา โดยเขาจำเป็นต้องเรียนหนังสือที่บ้าน ด้วยเหตุว่าเขาไม่อาจจะเดินในระยะเพียง 5 เมตรได้ เพราะหายใจไม่ออกเขาได้เปิดเผยว่าในขณะนั้นผมไม่อาจจะทำอะไรหรือไปไหนได้เลย เล่นบอลก็ไม่ได้ เล่นแบดมินตันก็ไม่ได้ แม้กระนั้นในช่วงเวลานี้ผมทำเป็นแล้ว รวมทั้งการดูแลรักษานี่เองที่ทำให้ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปมาก แม้ว่าผลกระทบจากการดูแลและการรักษาจะก่อให้เขามีผิวหนังที่เกินออกมา รวมทั้งผิวแขนที่แห้งเหี่ยวในช่วงเวลานี้เขาได้ควบคุมด้านการกินอาหาร รวมทั้งการกินที่มีสาระ ทั้งยังมีผลไม้ผักและปลา อีกทั้งยังสามารถเดินไปสถานที่เรียนวันละ1 กิโลเมตรได้ ได้เบิกบานกับการเล่นกีฬากับเพื่อนสหาย ชีวิตช่วงนี้เขามีความสุขสบายมากมาย เพราะว่าเขาสามารถเล่นบอลท่องเที่ยว และก็ยังรวมทั้งว่ายน้ำกับเพื่อนฝูงได้จนในที่สุดวันนี้เขาก็กลับมาเป็นเด็กที่ปกติ ไม่ต้องเป็นภาระของคนอื่นอีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ